สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีมีนในเดือนมกราคม คลิปนี้เราจะมาอ่านดวงของชาวมีนในเดือนมกรากัน ก่อนอ่านดวงขอบคุณทุกๆคนขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ได้อ่านทุกคอมเมนต์นะ ชื่นใจ อยากจะลากเสียงไปถึงดาวอังคาร ชื่นใจจริงๆ เป็นกำลังใจมากๆ ขอบคุณจริงๆ ส่วนเรื่องการอ่านดวงเป็นการอ่านในภาพรวมอ่านที่ดาวจรเท่านั้น จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนด้วยนะสำหรับผู้ที่เกิดราศีมีน คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาจนถึง สิบสอง เมษายน แต่ว่าตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดและวางลัคน์อยู่ที่มีน อันนี้จะดูได้ตรงกว่านะ ในเดือนนี้ดาวประจำตัวของคุณคือดาวพฤหัสยังจรอยู่ในภพวินาศ อดทนอีก สองสาม เดือนนะ เดี๋ยวก็จะดีขึ้นมากๆ อันนี้โค้งสุดท้ายแล้วพอดาวตัวเองมาจรอยู่ในภพวินาศคุณก็กลับมาคิดมากวิตกกังวลเหมือนเดิม เรื่องที่คิดมากที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องงาน ตัวคุณกับเรื่องงานเป็นเรื่องเดียวกัน แล้วพอดาวตัวคุณกับดาวการงานเป็นดาวดวงเดียวกันทำให้คุณมีความรับผิดชอบดี รับผิดชอบมากชอบแบก บางทีที่แบกเอาไว้ก็ไม่ใช่เรื่องของตัวเอง เรื่องของพี่น้องมั่ง เรื่องของคนรอบข้างคนใกล้ตัวมั่ง เป็นเดือดเป็นร้อนแทนเขา แล้วเอามาทุกข์เองมันใช่เรื่องไหมคุณ ความที่พื้นเดิมชาวมีนจะเป็นคนมีจิตใจดี เพราะเป็นดาวพฤหัสชอบช่วยเหลือ แต่ช่วยแล้วคุณเอาความทุกข์ของคนอื่นมาแบกไว้ อันนี้น่าตีเนาะ ในเรื่องของการงาน ดาวการงานคือดาวพฤหัสของคุณก็จรอยู่ในภพวินาศเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับวินาศ เช่นงานเบื้องหลังงานที่ต้องเดินทางงานต่างประเทศ หรือว่างานที่เกี่ยวกับการทุบทำลายล้างต่างๆ เช่นการทุบตึกรื้อสะพาน อันนี้ถูกกับดวง แต่ถ้าไม่ใช่กรรมวินาศงานของคุณจะมีปัญหามีความผิดพลาด มีเรื่องจุกจิกกวนใจเกิดขึ้น ส่วนหนึ่งมาจากการตัดสินใจผิดพลาดของคุณนะ เป็นได้ อีกส่วนหนึ่งก็มาจากเพื่อนร่วมงานจากคนรอบข้างพฤหัสในเรือนราหูหมายถึงการหลอกลวง ความไม่จริงใจต่อกันมันก็ทำให้ทำงานร่วมกันลำบากเหมือนกันเนาะ ทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันได้ บรรยากาศในการทำงานมันก็ดูไม่น่าทำงานนะ มันก็อึดอัดอึมครึม แล้วในภพการงานคุณก็ยังมีอาทิตย์เจ้าเรือนอริอยู่อีก การขัดแย้งกับคนที่มีอำนาจเหนือกว่าไม่เป็นผลดีกับตัวคุณนะ แล้วก็ระวังการถูกติฉินนินทา ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงแต่เอาจริงๆแล้วเรื่องการงานของชาวมีนยังมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จดีอยู่นะ มีความก้าวหน้าได้อยู่ เพราะเสาเจ้าเรือนลาภะซึ่งหมายถึงความสำเร็จก็ยังจรเป็นเกษตรอยู่ อังคารเจ้าเรือนสุภะหมายถึงการขยับขยายหมายถึงความก้าวหน้าก็จรเป็นเกษตรอยู่ เพียงแต่มันอาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาบ้าง คุณใช้ความรอบคอบใช้ความระมัดระวังให้มากในการทำงานก็เท่านั้นเอง วันที่ สิบสอง มกราดาวพุธดาวเจ้าเรือนพันธุและเจ้าเรือนปัตตนิเดินถอยหลังกลับมาที่ภพการงาน ดาวเป็นประ พอพุธเป็นประบางทีทำให้คุณคิดอะไรไม่ถ้วน คิดอะไรไม่จบอะ คิดไม่ทะลุ พอลงมือทำงานจริงแล้วมันเจอปัญหา พุธจรมาเจออาทิตย์เจ้าเรือนอริอีกนะ การสื่อสารก็ผิดพลาด ก่อให้เกิดความขัดแย้ง ความเข้าใจผิดได้ง่ายอยู่แล้ว มันก็เลยไปกันใหญ่ ทางแก้คือ การทำงานควรวางแผนให้ดีให้รอบคอบนะ คิดอะไรคิดให้ทะลุเลย จะช่วยลดความผิดพลาดลงได้ ยิ่งคุณที่ทำงานเกี่ยวกับตัวเลขการเงินการบัญชียิ่งต้องเพิ่มความรอบคอบให้มากขึ้น วันที่ สิบสี่ มกราดาวอาทิตย์เจ้าเรือนอริจรเข้าภพลาภะ คุณที่ทำธุรกิจส่วนตัวอาจจะมีการขยับขยายธุรกิจหรือว่าทำธุรกิจโดยกู้เงินมาลงทุน หรือถ้ามีคนชวนคุณลงทุนอะไรควรรอบคอบนะ เพราะว่าศุกร์สหัชชะยังจรร่วมเสา เพื่อนพี่น้องคนรอบข้างคนใกล้ตัวยังทำความลำบากใจ สร้างความอึดอัดความทุกข์ใจให้คุณได้อยู่ ยิ่งเป็นเรื่องเงินทองเรื่องผลประโยชน์ไม่ควรเสี่ยง คุณที่ทำงานประจำจะมีโอกาสดีในเรื่องงานเข้ามา มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ทีนี้พอคุณได้เลื่อนตำแหน่งแล้วอาจจะมีเสียงกอสซิบตามหลังมาทำให้คุณไม่สบายใจ หรือถูกเพื่อนอิจฉา ความไม่สบายใจของคุณจะมาจากคนใกล้ตัวเป็นส่วนใหญ่นะ ได้ตำแหน่งและมีเสียงนินทาเขาเรียกทุกขลาภ วันที่ สิบหก มกราดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนการเงินและเจ้าเรือนสุภะจรเข้าพบการงาน การงานเริ่มมีความสำเร็จให้คุณเห็นเป็นรูปเป็นร่าง ผลงานออกมาดี เข้าตาผู้ใหญ่นะ ทีเนี้ยผู้ใหญ่เจ้านายสนับสนุนละ คุณที่ทำธุรกิจส่วนตัว ผู้ใหญ่จะสนับสนุนให้เงินมาลงทุน วันที่ สิบเก้า มกราดาวศุกร์เจ้าเรือนสหัชชะและเจ้าเรือนมรณะเดินถอยหลังกลับเข้าพบการงานดาวเป็นมหาจักร อาจจะต้องเหนื่อยต้องลุยกันต่อ คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานนะ อาจจะหมุนเวียนสลับตำแหน่งสลับหน้าที่ หรือว่าเปลี่ยนงานใหม่ไปเลยก็ได้ บางท่านก็มีการเดินทางเพราะงานมากขึ้น ในเรื่องของการเงิน อังคารเจ้าเรือนการเงินจรเป็นเกษตรในภพสุภะนะ ชาวมีนยังเหนื่อยหน่อยยังขยันในการหาเงินหาทอง การเงินยังมั่นคงหาเงินได้มาก ติดต่อเจรจาธุรกิจการค้ามีความสำเร็จดี นอกจากคุณจะมีพรสวรรค์แล้วก็ยังมีพรแสวงด้วยนะมีนน่ะไม่อยู่นิ่ง หาความรู้เพิ่มเติมทำให้ตัวเองมีทักษะทำให้เก่งขึ้นเนาะก็หาเงินได้มากขึ้น คุณจะมีโอกาสมีช่องทางในการหาเงินได้อยู่เสมอ วันที่สิบหกดาวอังคารเจ้าเรือนการเงินจรเข้าพบการงาน คุณที่ทำธุรกิจจะหาเงินได้มากได้กำไรดี แต่ว่าเรื่องค่าใช้จ่ายก็จะเริ่มมีเข้ามาแล้วนะ มันจะมีเรื่องให้หมดเปลือง เรื่องจิปาถะกระเป๋ารั่วทำให้เก็บเงินไม่อยู่ ควรรอบคอบในการใช้จ่ายนะ เพราะอาจจะทำให้เกิดหนี้สินได้ แล้วก็ไม่ควรค้ำประกันใครหรือให้ใครยืมเงิน อย่าเชื่อใจเห็นว่าคนใกล้ชิดสนิทกันเจ็บดีนักละ ให้ไปแล้วมีโอกาสไม่ได้คืนนะ จะบอกให้ ในเรื่องของความรัก ครึ่งเดือนแรกดาวพุธเจ้าเรือนปัตตนิจรอยู่ในภพลาภะ คุณที่ยังไม่มีคู่นะ จะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม ได้โชคลาภจากเพศตรงข้าม ได้พบรัก ได้พบคู่ อาจจะมีแม่สื่อทำให้ได้พบกัน คนที่เข้ามาจะหาเงินเก่ง แต่ว่าอาจจะมีเรือพ่วงน้อยๆติดมาด้วย คุณที่มีคู่แล้วอาจจะมีเรื่องให้หงุดหงิดใจกันบ้าง หรือว่าคู่ติดเพื่อน เที่ยวเก่งอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เป็นปัญหาได้ วันที่สิบสองมกราดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณจรเข้าพบการงาน ดาวเป็นประนะ คุณที่ยังไม่มีคู่ก็มีโอกาสที่จะได้เจอกันในแวดวงการทำงาน หรือว่าติดต่องานแล้วเจอกัน ปัตตนิเป็นประเนี่ยต้องระวังคนมีเจ้าของนะ เพราะฉะนั้นคุณสาวๆดูให้ดีตัดสินใจให้นาน ส่วนคุณที่มีคู่แล้วอาจจะมีเหตุให้ไม่เข้าใจกัน ปัญหาเรื่องชู้สาวเรื่องมือที่สามจะมีเข้ามา แล้วถ้ามีเข้ามาจริงเนี่ยคุณควรจะใจเย็นๆนะ ยิ่งโมโหแล้วสาดคำพูดแรงๆใส่กัน ตอนนี้คำพูดคุณจะแรงมากนะ พูดตรงพูดแรง มันยิ่งไปกันใหญ่ มีอะไรคุณใจเย็นๆเนาะ หาเวลานั่งคุยกันเงียบๆ น่าจะแก้ปัญหาได้ดีกว่าเยอะเลย นี่คือภาพรวมของชาวมีนในเดือนมกราคม ขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า